ครับผมสวัสดีครับก็มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ ครับผมกับหวยฮานอยนะครับ รวม5ฮานอยนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขกันก็ มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม รวยรวยรวยครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ช่องเลขนาคราชประจำวันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 2566 รวม 5 ฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP รูดนะครับผม นาคราชวางไว้ที่ 9 นะครับ
พรหมลิขิตเนี่ยก็จะได้รู้แล้วว่าพระเพทราชาเนี่ยซึ่งเป็นขุนหลวงเพทราชา
2 นะครับ
เล่าผ่านเวลาในเรื่องของพรหมลิขิตนะครับก็จะเห็นในฉากของ
4
ที่ได้ขึ้นครองราชย์จะมีอีกหลายฉากที่มีฉากสำคัญในประวัติศาสตร์ก็เป็นเรื่องราวที่จะ
3
ในแต่ละยุคแต่ละยุคนะครับ
8ประกบนะครับผมประกบคู่ 9 6 9 4 9 3 9 1 2ก็มี 2 2 2 4 2 6 2 9 4 9 4 6 4 4 4 1 3 9 3 6 3 1 3 0 80 81 86 89มาดูตัวจับคู่นะครับผม ก็ตัวจับคู่เน้นก็มี 94 93 29 22 49 41 39 31 81 80 ตัวระวังนะครับ ตัวระวัง ให้ระวังที่ 0 กับ 1ครับผม ยังไงก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับผม ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ช่วยกดติดตามนะครับมีพี่มีน้องมีเพื่อนมีฝูง นะครับอยากให้เขามีรายได้พิเศษนะครับก็ให้กดติดตามนะครับบอกเขานะครับช่องเลขนาคราชเป็นแนวทางนะครับที่ดี นะครับ เพื่อจะให้ FC ทุกท่านนะครับได้มีรายได้นะครับ ถูกเลขถูกหวย ไปกับช่องเลขนาคราชนะครับขอให้รวยๆปังๆทุกวันครับผมมีเงินมีทองใช้ทุกวันนะครับสำหรับคลิปฮานอยรวมวันที่ 4 ตุลาคมก็ขอ ยุติคลิปเพียงแค่นี้ครับผมขอกล่าวว่าสวัสดีครับ